ส่วนช่วงนี้ค่ะพาไปดูการบริหารจัดการของธนาคารหมู่บ้านเขาน้อยที่จังหวัดสตูลที่ทำให้เกิดความสำเร็จนะคะ โดยทุกก้าวความสำเร็จของธนาคารหมู่บ้านเขาน้อย หมู่ที่ 3 ตำบลย่านซื่อ อำเภอควนโดนจังหวัดสตูล ที่เกิดจากพลังของเงินออม และการกู้ยืมที่โปร่งใส ได้เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตชาวบ้านที่นี่ ไม่เพียงสร้างตัวเลขในบัญชีให้เติบโต แต่ยังสร้างโอกาสให้ชาวบ้าน มีบ้าน มีรถ มีที่ดิน และมีอาชีพที่มั่นคง เสียงจากสมาชิกคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดว่า ธนาคารชุมชนเขาน้อยแห่งนี้ คือที่พึ่งพาของทุกครอบครัว เป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
เรื่องราวความสำเร็จของธนาคารหมู่บ้านเขาน้อยจังหวัดสตูลย้อนกลับไปเมื่อปี 2544 รัฐบาลได้กระจายงบประมาณกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติหมู่บ้านเขาน้อยหมู่ที่ 3 ตำบลย่านซื่ออำเภอควนโดนจังหวัดสตูลก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับเงินทุน1 ล้านบาทเช่นกันจุดเล็กๆนี้เองกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเพราะชาวบ้านไม่เพียงแต่ใช้เงินตามกรอบที่กำหนดแต่ยังคิดแตกต่างและก้าวไกลกว่าหมู่บ้านทั่วไปในปี 2548 ชาวบ้านได้ร่วมแรงร่วมใจตั้งธนาคารหมู่บ้านเขาน้อยขึ้นอย่างเป็นทางการเปิดรับฝากถอนจากสมาชิกควบคู่กับการปล่อยกู้โดยใช้ระบบการเงินตามหลักชาริอะห์หรือตามหลักอิสลามที่โปร่งใสและเป็นธรรมไม่จ่ายเป็นเงินสดแต่เป็นการซื้อขายสินทรัพย์เช่นรถจักรยานยนต์รถยนต์หรือที่ดินสมาชิกสามารถกู้ยืมได้สูงสุดถึง 400,000 บาทต่อครัวเรือนและที่สำคัญคือไม่เคยมีหนี้เสียแม้แต่รายเดียวตลอด 24 ปีของการดำเนินงานของธนาคารหมู่บ้านเขาน้อยมีสมาชิกกว่า 820 คนเงินทุนหมุนเวียนกว่า 17 ล้านบาททุกปีมีการประชุมสามัญแสดงงบดุลโปร่งใสสร้างความเชื่อมั่นแก่ชาวบ้านจนหลายครอบครัวสามารถมีบ้านมีรถมีที่ดินและสร้างอาชีพได้จากการกู้ยืมในระบบที่เป็นธรรมธนาคารหมู่บ้านเขาน้อยไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องการเงินแต่ยังให้สวัสดิการกับชุมชนเช่นช่วยงานศพงานบุญงานพัฒนาหมู่บ้านรวมทั้งจัดสรรปันผลให้สมาชิกโดยบางปีสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยธนาคารพาณิชย์ถึง 2.8 ถึง 3% เลยทีเดียว
ตั้งแต่เปิด กองทุนมา 24 ปีเนี่ย เราไม่เคยด่างพร้อยในเรื่องของ เงินหายเงินสูญเราไม่มีเลยครับตรงนี้แหละ 24 ปีนี้เป็นตัวการันตีเลยว่า เรายั่งยืนภูมิใจมากครับตรงนี้เพราะว่าเวลาสมาชิก มาฝากเงิน ก็มาด้วยความเต็มใจ เข้ามาด้วยความสุขปันผลแต่ละปีกำไร แล้วก็ย้อนกลับไปให้สมาชิก ตรงนี้แหละที่สมาชิกมีความภาคภูมิใจมาก
สมาชิกธนาคารคนหนึ่งเล่าว่า เมื่อก่อนคิดไม่ออกว่าจะมีโอกาสสร้างบ้านซื้อรถได้อย่างไร แต่พอมีธนาคารหมู่บ้านทุกอย่างเปลี่ยนไป ไม่ต้องเดินทางไปไกลถึงธนาคารพาณิชย์ ฝากเงินง่าย กู้ยืมได้จริง ที่สำคัญทุกปีมีการปันผลด้วย กลายเป็นกำลังใจให้มีการออมมากขึ้น
พี่น้องชาวบ้านร่วมกันเชื่อมั่นเลยว่าเรามีธนาคารต่างคนร่วมกันมาฝากเกือบหมดหมู่บ้านเลยเปิดให้ชาวบ้านกู้ยืมได้ จะสร้างบ้านหรือจะซื้อรถซื้อที่ดินได้บางคนก็คิดว่าเราโอกาสน้อยแล้วที่จะได้ซื้อ ให้มีเงินแสนขึ้นมานี่เราไม่มี เลยก็มาที่ธนาคารนี้ ให้การผ่อนตรงนั้นแหละชาวบ้านก็ หลายคนและมากแล้วตอนนี้เนาะที่กู้ยืมสร้างบ้านสร้างอะไรก็ที่เห็นกันเนี่ยความเชื่อมั่นกับประธานเชื่อมั่นกับคณะกรรมการ เขาบริหารได้ถูกหยุด พอสิ้นปีงบประมาณ ก็มีแจกจ่าย กับรายได้ตรงนั้นด้วย นั่นเป็นผลดีตรงนั้นแหละกับชาวบ้านให้กระตุ้นหัวใจเราต้อง จ่ายประหยัดหน่อยอะไรอย่างนี้ให้ได้มีเงินฝากตรงนี้ได้มีเงินออมตรงนี้ชาวบ้านก็ยิ่งเชื่อมั่น ว่า ธนาคารหมู่บ้านของเราไปได้สวยแล้ว
ต่อมาชุมชนเขาน้อยได้รับงบประชารัฐกว่า 1 ล้านบาท ชาวบ้านได้ประชาคมร่วมกันและเห็นพ้องต้องกันว่าควรสร้างโรงน้ำดื่มชุมชน เพราะพื้นที่มักประสบปัญหาน้ำบาดาลปนสนิม และขาดน้ำในหน้าแล้ง โดยโรงน้ำดื่มชุมชนเขาน้อยได้เปิดดำเนินการตั้งแต่ปี 2561 ผลิตน้ำดื่มสะอาดได้มาตรฐานอย.และฮาลาล สร้างรายได้เฉลี่ยปีละ 70,000 ถึง 80,000 บาท รายได้เหล่านี้แบ่งครึ่งหนึ่งช่วยมัสยิดและกิจกรรมสาธารณะ อีกครึ่งหนึ่งเป็นงบซ่อมบำรุงโรงน้ำ พร้อมจ้างแรงงานในชุมชน ในรูปแบบเหมาจ่ายต่อโหล สร้างอาชีพและรายได้ใกล้บ้าน ทุกเดือนโรงน้ำผลิตน้ำดื่มจำหน่าย 1,000 ถึง 2,000 โหล ในราคาย่อมเยาเพียงโหลละ 37 บาท และยังมอบน้ำฟรีให้ในงานบุญ งานมัสยิด งานศพ งานกีฬา และงานส่วนรวมต่างๆ ของอำเภออีกด้วย ด้านพนักงานโรงน้ำดื่มชุมชนเขาน้อยกล่าวว่า ตนเองเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกอยู่กับบ้าน ได้มาทำงานที่โรงน้ำแห่งนี้ ไม่เพียงช่วยหารายได้เสริมให้ครอบครัว แต่ยังภูมิใจที่ได้ผลิตน้ำสะอาดให้คนทั้งหมู่บ้านได้ดื่ม ทุกขั้นตอนมีความพิถีพิถัน มีการตรวจสอบคุณภาพน้ำทุกปี จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสตูล เพื่อให้มั่นใจว่าน้ำสะอาดจริง เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค
ที่นี่เขาเปิดสมัครก็เลยมาสมัคร เพราะว่าเป็นสถานที่ทำงานใกล้บ้านนะคะรายได้ก็ พอช่วยแบ่งเบาภาระในครอบครัวได้อีกช่องทางนึงอะค่ะ ได้ดูแลครอบครัวด้วยค่ะ มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆค่ะ เราก็จะทำตามที่ว่าออเดอร์เข้ามาค่ะ ใช้น้ำนี้ดื่มในครอบครัวเป็น ประจำเลยค่ะ อยากให้ทุกคนมั่นใจในกระบวนการผลิตน้ำของเรานะคะ เพราะว่าเราใส่ใจและพิถีพิถันทุกขั้นตอนการผลิตค่ะ
น้ำทุกหยดจากโรงน้ำดื่มชุมชนเขาน้อย ไม่ได้มีค่าแค่ตัวเลขกำไร แต่คือความมั่นใจในทุกแก้วน้ำที่ชาวบ้านดื่มในแต่ละวัน สะอาดปลอดภัยและราคาย่อมเยาทำให้น้ำจากโรงน้ำดื่มชุมชนเขาน้อย กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของพวกเขาไปแล้ว
คือแต่ก่อนที่มันไม่มีน้ำก็ไม่มีกองทุนหมู่บ้านเราต้องไปซื้อน้ำข้างนอกพอสร้างเสร็จน้ำก็สะอาด ถูกด้วยผมใช้ในวันหนึ่งประมาณ2ถัง คือสะดวกและก็ประหยัดด้วยเรามั่นใจว่ากินน้ำนี่โอเคเลย
ความภาคภูมิใจและอนาคตของธนาคารหมู่บ้านเขาน้อย ในปี 2565 ได้รับรางวัลกองทุนหมู่บ้านตัวอย่างดีเด่นระดับจังหวัดสตูล นับเป็นเครื่องการันตีคุณภาพการบริหารจัดการที่โปร่งใสและเข้มแข็ง ก้าวต่อไปชุมชนเขาน้อย ยังมีวิสัยทัศน์ที่จะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว บนยอดเขาภูน้อย เพื่อสร้างรายได้ใหม่ๆ ควบคู่กับการทำเกษตร และการบริหารทุนอย่างยั่งยืนอัครพงษ์บุญชีพถ่ายภาพ สุภาวดีบุญมี ทีมข่าวภาคใต้ รายงาน